หินนะคะอันนี้จะเป็นโคโชะที่เราหมักด้วยสาหร่ายชื่อไกเป็นสาหร่ายน้ำจืดจากแม่น้ำโขงนะคะ เราพยายามดึงรสชาติอูมามิธรรมชาติออกมาให้มากที่สุดในจานนี้
อืม
จะใช้ป้ายกับปลาทานคล้ายๆวาซาบิค่ะ
กินยังไงวาซาบิ
ส่วนซุปที่มาด้วยกันจะเป็นซุปเย็นค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเราเรียกว่าซุปทะเลเย็นนะคะ จะมีน้ำมะเขือเทศแล้วก็จะมีเนื้อมะเขือเทศจากแม่ทานะคะ จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็
อืม
ตัวน้ำที่เราดึงออกมาจากเขาเนี่ยเราเอามาทำเป็นน้ำแข็งเพื่อให้สดชื่นมากขึ้นค่ะตามแนะนำให้ปาด
นี่เหรอน้ำแข็ง
ตัวใช่ค่ะ ที่เพิ่งใส่ลงไปเมื่อกี้ค่ะ
ไม่ใช่จานเป็นน้ำแข็งลูกจานเป็นจาน
ป้ายตัวโคโชะบนปลาดิบนะคะ ลองทานดูก่อนแล้วก็ซดน้ำซุปตามได้เลยค่ะ
วัตถุดิบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในสวนหลังบ้านของเราค่ะ ซึ่งรู้จักกันในนามของวัชพืชแต่ทานได้ ในจานนะคะเราจะเห็นว่ามีใบเล็กๆ ตัวนี้จะมีเป็นกระสังส้มกบแว่นแก้วนะคะ ด้านล่างที่เราเห็นค่ะจะเป็น คัสตาร์ดที่เราได้จากน้ำสต๊อกปู
อืม
ท่านที่ไม่ทานปูเชฟเปลี่ยนเป็นปลาให้แทนนะคะ
ทานไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็ด้านบนเป็นเนื้อปูม้าจากเกาะกลางจังหวัดกระบี่ค่ะ
ไม่ทาน
ซอสที่เรากำลังเทมาให้ด้านข้างตัวนี้เป็นซอสของน้ำมะม่วงเปรี้ยว สีเขียวที่ได้ค่ะ เราใช้เป็นตัวชาแล้วก็จากในสวน infuse เข้าไปเพื่อให้รสชาติที่สดชื่นนะคะ วิธีการในการทานของเราอะค่ะแนะนำว่าให้ตักตั้งแต่เนื้อคัสตาร์ดด้านล่างจนถึงด้านบนเลย ในหนึ่งคำเราจะได้รสชาติของความสดชื่น แล้วก็รสชาติที่จัดจ้านในหนึ่งคำ
ไปแล้ว
ตัวนี้เหรอคะ
ตัวสเตอร์เจียนนะคะ เราจะนำไป smoke กับฟางแล้วก็ต้มส่วนหอมจากสวนหลังบ้านของเรานะคะ เราทานคู่กันกับ white asparagus นะคะ ที่อยู่ด้านล่างตัวปลานะคะมาจากปากช่องค่ะ
อื
ด้านบนตัวปลาสเตอร์เจียนจะเป็นไข่ปลาคาเวียร์ที่นำมาจากรัสเซียนะคะ
ม
อ๋อ
อื
ไม่ได้ไข่ไข่แสดงว่า
ม
นำเสนอข้าวเม่าดอยนะคะ ซึ่งเรานำไปผัดก่อนกับน้ำบูดู สามารถเปิดห่อของใบมะเดื่อออกได้เลยนะคะ
เอาใบมะเดื่อเนี่ย
ใช่ค่ะ ในห่อของใบมะเดื่อเราจะมีเป็นข้าวเม่าดอยที่เราไปผัดกับน้ำบูดู แล้วก็เราจะใส่แหนมข้าวโพดเข้าไปนะคะ ก็จะเพิ่ม texture แล้วก็รสชาติของข้าว ก่อนหลังจากที่ผัดแล้วเรานำไปย่างไฟอ่อนๆเพื่อให้ใบหอม
อยากกินข้าวโพดอ่ะ